ช่วง หลายวันที่ผ่านมานะ ไม่ได้อยู่วัด นอกจากออกมาจาก ป่าเสร็จ 3-4 วัน ก็ รับนิมนต์ไป ในเมืองนะ โยมก็มาทอดพระป่า สร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่นี่นะ ก็เพิ่งกลับมาเมื่อวานนะ ทอดพระป่าเสร็จก็ ทำธุระในเมือง เรียน เสริมความรู้นะ เมื่อวานจนถึง 4 โมงเย็น ก็จะกลับมาถึงนี่ก็ 6 โมงครึ่งนะ โดยเฉพาะการ เรียนรู้นี่มันก็ช่วยให้เราได้พัฒนาศักยภาพ ของเราเนาะ โยมที่มาเดินป่า ให้ถวายความรู้ พระภิกษุสงฆ์แล้วก็ญาติโยมนะ ถึงเรื่องของการ พัฒนาตัวเองนะ พัฒนา พฤติกรรมนะภายนอกพฤติกรรมภายในอย่างนี้ ว่าเราจะสามารถเปลี่ยน นิสัยไปสู่ความสำเร็จได้ยังไงนะ ก็มีแนวคิดมีทฤษฎีของชาวตะวันตกเขาเนาะ ที่ เขานำเอาไปเป็นหลักสูตรในการ เรียนการสอนของเขา เป็นการพัฒนาเจ็ดนิสัย ที่มันจะทำให้ เราเปลี่ยนตัวเองได้อย่างนี้นะ ซึ่งมาดูแล้วก็คล้ายๆกับ หลักการของ พุทธศาสนาเราเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะพูดในด้านพุทธศาสนาไงกว่าจะดูแคบไป สำหรับ คนที่ ดำเนินชีวิตโดยทั่วไปคนที่ไม่มีศาสนา คนที่มีความเชื่ออย่างอื่นอย่างเงี้ยนะ แต่พอมาดูแล้วเนี่ยมันก็คล้ายๆกัน คล้ายๆกับหลักการที่พระพุทธเจ้าท่านได้ทรง วางหลักเอาไว้อย่างนี้นะ อย่างอริยสัจอย่างนี้นะมันก็เป็นหลักสากล ที่จริงก็ไม่ได้ บอกว่าเป็น ของศาสนาอะไรต่างๆนะอาจจะดูแคบเกินไป พุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นศาสนาของ สากลนะ กระทั่งไอน์สไตน์ก็ยัง กล่าวเอาไว้นะก่อนที่จะเสียชีวิตไปเนี่ยนะ ว่าหากจะมีศาสนาใดที่เป็นของสากลเป็นของมนุษยชาติแล้วในศาสนาก็เป็นศาสนาพุทธ พอเราพูดถึงเรื่องของจิตวิญญาณพูดถึงเรื่องของ การพัฒนา ตนเองไปสู่ศักยภาพ สูงสุดอย่างนี้นะ ซึ่ง หลักสูตรที่เรียน นั่งเรียนวัน2 ชั่วโมงเนี่ยก็จะกล่าวถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะ ไม่ว่าการที่ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะ การที่ รู้จักที่จะเลือกได้ว่าเราจะทุกข์หรือไม่ทุกข์อย่างนี้นะ เป็น be pro aggressive นะว่าการที่เราไม่ ตอบสนองต่อสิ่งนั้นนะว่า ร่างกายของเราเนี่ยมันมี ความร้อนมีความหนาวความหิวต่างๆความเหน็ดเหนื่อยต่างๆที่มันมาเป็นสิ่งเราเนี่ย นะแต่ว่าเราอยู่ที่เรานะว่าเราจะตอบสนอง มันได้ไหมเวลาที่มันมี ความเค้นมีความเครียดเข้ามากระทำอย่างนี้ เราจะสามารถที่จะ มีช่องว่างนะมีแกปมีช่องว่าง ที่จะ พิจารณาติตรองได้ไหมอย่างนี้นะ ถ้าเป็นหลักการของทางพุทธเราเนี่ยก็ท่านก็ให้เรามีสตินั่นแหละ เป็นตัวสติโดยตรงที่เข้าไปยับยั้งชั่งใจ ในสิ่งต่างๆที่ว่ามันเป็นสิ่งเร้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือว่า ความทุกข์อย่างนี้ นะคนเราต่างกันตรงนี้แหละว่า ต่างกันตรงที่ว่าเรามีช่องว่างให้แก่ตัวเองไหม นะในขณะที่มันมีสิ่งเร้าเกิดขึ้น ความร้อนความหิวความเหน็ดเหนื่อย โดนคนนี้ด่าคนนี้ว่า นะโดนคนขับรถตัดหน้ารถติดไฟแดงเนี่ย เรื่องจิปาถะต่างๆตั้งแต่เราตื่นยันหลับอย่างนี้ เราจะมีสิ่งเร้าอย่างนี้อยู่ ทุกเมื่อเชื่อวัน ว่าให้เรานั้นต้อง ตัดสินใจนะว่าเราจะเป็น หรือว่าเราจะ มีช่องว่าง ในการที่จะ เห็นมัน ไม่เป็นมันอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นการ พัฒนาตนเองนะ เมื่อเรามีอย่างนี้แล้วนี่ ต่อไปเราก็มีจุดมุ่งหมายในชีวิตของเรานะ เป็นสิ่งที่เป็นภาพวาดนะ ที่มันอยู่ใน ใจของเรา นะอยู่ในมโนอยู่ในความคิดของเราที่มันจะเป็นไปทางเจริญอย่างนี้นะ ว่าเราทำอะไรนี่ต้อง มีจุดมุ่งหมายนะมีเป้าหมายของเรา ว่าเราอยากจะพัฒนาบุคลิกภาพ นะพัฒนาอะไรในตัวเรา นะอยากจะ ถึงจุดมุ่งหมายสูงสุดเลยเอาคือมรรคผลนิพพานอย่างนี้นะ ถ้าเราตั้ง เป้าหมายเอาไว้อย่างนี้นี่ มันก็ชัดเจนนะเราก็เดินไปทีนี้ ในระหว่างทางที่เราจะเดินไปนี้เราจะเดินยังไง ในสภาวะของ พระนิพพานนี่เป็นยังไงนะ ในสภาวะที่จิตมันเข้าถึงความ เข้าใจความไม่เที่ยงนะ เข้าใจความ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้นะหรือว่าเข้าใจความที่มันบังคับบัญชาไม่ได้อย่างเงี้ยอย่างนี้เป็นเป้าหมายอย่างเงี้ยยังไงเราจะเดินไปสู่สิ่งเหล่านั้น เราจะแสวงหาเพื่อ ให้ได้อะไรมาสักอย่างนะหรือว่า แสวงหาเพื่อที่ว่า ให้มันเข้าใจธรรมชาติหรือว่าเป็นไปเพื่อ ความ อยู่กับโลกได้นะ มันก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจน มันมีภาพ เหมือนกับว่ามีภาพ ในใจเรานี่แหละ เรามีเป้าหมาย เราไม่ใช่ว่าอยู่ไปวันๆลอยๆ อะไรเกิดขึ้นก็ช่างมันช่างมันอะไรอย่างเงี้ย นะอย่างเช่นว่าเอาอีก5ปีเนี่ยเราอยากจะทำอะไร ที่มันเป็นรูปเป็นร่างอยากที่จะประสบความสำเร็จอะไรยังไงอย่างเงี้ย เราก็ มีธงไว้ในใจเรา นะเราจะพัฒนาอะไรยังไงนะ ซึ่งการพัฒนาเอาแม้ว่าเอาร่างกาย พัฒนาสติปัญญานะด้วยการอ่านหนังสือด้วยการฟัง สิ่งที่มัน ไปสู่ความเจริญนะ ฟังธรรมะนะประพฤติปฏิบัติอย่างเงี้ยนะ มี ความคิดมีสติปัญญา นะขัดเกลาจิตวิญญาณของเรา ให้มันไม่แห้งแล้ง ไม่เหนื่อยหน่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเป็นการ กลายเป็นการพัฒนา ในส่วนนี้ขึ้นมาในส่วนพัฒนาตนเอง นะและนอกจากนั้นนี่เมื่อเรา มีเป้าหมาย ที่มันชัดเจนในใจเราแล้วนี่ ต่อไปเราก็รู้จักเลือก ทำสิ่งที่ อะไรมันสำคัญก่อนสำคัญหลังนะ เราต้องรู้จักจัดเรียง นะจัดเรียงระบบความคิดแล้วก็ระบบงานที่เราทำงานบางอย่างนี่ อะไรมันสำคัญน้อยอะไรมันสำคัญมากนะ เป็นภาพที่เปรียบเทียบที่ชัดเจนก็คือเหมือนกับว่าเรามีโหลอยู่หนึ่งใบนะ มันก็จะมีหินนะหินก้อนใหญ่ หินก้อนรอง หินก้อน เล็กนะหินกรวดทรายอย่างเงี้ย มีอยู่4ประเภทอย่างเงี้ย นะหินก้อนใหญ่หินก้อนรองหิน ก้อนเล็กกรวดทรายอย่างเงี้ยนะ4ประเภทนี้ถ้าเราจะเอาเข้าในโหลให้ได้ทั้งหมดนี่ เราจะเอาอะไรเข้าก่อน นะบางคนก็อาจจะบอกว่าเอา กรวดเล็กๆเข้าก่อนนะ มันจะได้ลงไปข้างล่างลึกๆนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ค่อยๆเรียงลำดับความเล็กไปหาความใหญ่อย่างนี้นะ แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ย เขาให้เอาอันใหญ่เข้าก่อนเอากรวดเอาก้อนหินก้อนใหญ่ลงไปก่อน นะเพราะว่าเมื่อเอาก้อนใหญ่ลงไปเนี่ย พื้นที่ว่างตรงนั้นน่ะ มันว่างโถมันว่างก้อนใหญ่มันก็ลงไปสู่ก้นได้ใช่ไหมล่ะ พอก้อนใหญ่ลงสู่ก้นได้อย่างเงี้ยนะต่อไป ไอ้ก้อนรองมันก็ลงไปได้ก้อนรองลงไปได้ก้อนเล็กก็ลงไปได้และสุดท้ายก็คือกรวดทราย ก็จะเป็น ทฤษฎีเป็นสิ่งเปรียบเทียบที่เห็นภาพได้ชัดเจน ก็เปรียบเทียบว่าชีวิตของคนเราเนี่ย บางทีนี่ เรา ทำสิ่งที่มันสำคัญ น้อยก่อน นะอะไรที่มันสำคัญน้อยเราทำก่อน อะไรที่มันเป็นเรื่องด่วนอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่มันมาเป็นสิ่งเร้าเรานะ เรามักจะทำก่อนแต่ว่าไอ้ก้อนกรวดใหญ่ๆความสำคัญใหญ่ๆแล้วมันก็ทำกัน อย่างเช่นว่าเอา เราปัญหาสุขภาพอย่างเงี้ยนะ เราอยากมีสุขภาพดีอย่างเงี้ยสุขภาพดีนี่เป็นอะไร เป็นคล้ายๆกับว่าเป็นหินก้อนใหญ่นะ แต่ว่าเราก็จะ ชอบทำมันทีหลังอย่างนี้เอาไว้ก่อนอย่างเงี้ย เรากินตามใจปากอยากตามใจท้องไปก่อน สุขภาพแข็งแรงดีนะแต่ว่าออกกำลังกายเหรอเอาไว้ก่อนอย่างนี้ เราชอบที่จะเป็นคนผัดวันประกันพรุ่งอย่างนี้ นะ หรือว่าเอาการทำสมาธิการฝึกเจริญสติอย่างนี้เอาไว้ก่อนเรายังแข็งแรงดีอยู่นะ เรายังไม่เจ็บป่วยเลยอย่างนี้เอาไว้ให้เจ็บป่วยก่อนป่วยเป็นโรคมะเร็งก่อนค่อยปฏิบัติอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่า เรามักที่จะผัดวันประกันพรุ่ง ซึ่งนิสัยอย่างเนี้ยมันก็ติดตนตามตัวเรามาเนี่ยหลายภพหลายชาตินะ ไม่ใช่ว่าแค่ชาตินี้ชาติเดียวนะ มันสั่งสมมาอย่างยาวนานเลยแหละ อย่างเราเรียนหนังสืออย่างเนี้ย ทำไมเราอ่อนวิชานี้เพราะอะไรเพราะว่า เราหนึ่งละเราไม่เข้าใจ นะเราไม่เข้าใจแล้วเราก็คิดว่าเอาเดี๋ยวจะไปอ่านมันให้เข้าใจ จนวันนั้นจนถึงวันนี้เราก็ยังไม่ได้อ่านมันเลย เราก็สนใจแต่วิชาที่เราชอบใช่ไหมล่ะ วิชาไหนที่เราถนัดที่เราชอบได้เกรด 4 ได้ A อย่างเงี้ยเราก็ทำมันได้ดี นะเพราะว่าเราชอบมันไง แต่ว่าวิชาที่เราไม่ชอบเราก็ไม่ได้สนใจมันเลยเราก็ผัดไว้ก่อน มันก็เลยกลายเป็นหินก้อนใหญ่ที่ เราไม่เคยทำก่อน ดังนั้นเนี่ยบางทีสิ่งก้อนเล็กๆกรวดเล็กๆอย่างเงี้ยอย่าง ตอบแชทอย่างเล่นไลน์อย่างโพสต์เฟซ อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะมันเป็นเหมือนกับ กรวดก้อนเล็กๆเป็นเหมือนกับหินทรายนะ แต่ว่าเราก็ตอบสนองกับสิ่งเร้าอย่างเนี้ย เราพยายามเติมไอ้เนี้ยลงไป ในโถของชีวิตเรา24ชั่วโมงนี่นะ สมมติว่าเราอยู่กับโซเชียล ตอบแชทตอบไลน์คุย นะนินทากันอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับว่า เราเอากรวดทรายลงไปในโถ สมมติว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ยครึ่งวันนะ หมายความว่ายังไงหมายความว่าไอ้ครึ่งวันที่เหลือเนี่ย เวลาที่เราจะเติมกรวด เติมก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนรองลงไปนี่แทบที่จะไม่มีเลย เราก็เติมแต่ก้อนเล็กๆเล็กๆเติมเม็ดทรายอะไรลงไปก่อน มันทำให้ ชีวิตของเราที่เหลือเนี่ยมันก็เลยสเปะสปะ นะการที่จะไปตอบสนองต่อสิ่งเร้าหรือว่าการที่จะไป มีจุดมุ่งหมาย ในใจเราตรงนั้นน่ะมันก็เลยไปไม่ถึงสักที ทำให้เราเป็นคนที่เช้าชามเย็นชาม ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จทุกครั้งไป ดังนั้นถ้าเรามีไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า การที่เรามีจุดมุ่งหมาย ที่มันเป็นภาพนะ มีธงในใจเราเนี่ยทำให้เราไม่สเปะสปะ แล้วเราการที่เรารู้จักเลือก ที่จะทำว่าอะไรสำคัญก่อนอะไรสำคัญหลัง อะไรที่มันด่วนแล้วก็สำคัญอย่างเงี้ยนะ มันเป็นงานด่วนแล้วมันก็เป็นงานสำคัญเราก็ต้องเลือกที่จะทำก่อน นะ เราอย่าไปเสียเวลา ก็ทำเหมือนกันนั่นแหละนะแปลว่าสิ่งที่มัน มาสำคัญที่หลังสิ่งที่มันไม่ด่วนแล้วก็สิ่งที่มันสำคัญที่หลังนี่ นะเราก็ ทำบ้างเนี่ยแต่ว่าถ้าเราทำสิ่งที่มันสำคัญ ก่อนแล้วก็ด่วนเนี่ยมันจะทำให้ใจเรามันได้เติมเต็ม มันไม่มีช่องว่างมันไม่คับแคบอย่างนี้นะ ถ้าเรามี3อย่างนี่นะจะทำให้เรานั่นเราได้พัฒนากระบวนการแรกได้ละ เรามีฐานที่ดีมันเป็นเหมือนกับสามเส้านะ มันเป็นกับก้นหม้อเราจะตั้งนี่แหละมันต้องมีก้อนหินสามเส้ามาตั้งนะ ไม่ว่าจะเป็นการ ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะการที่มีเป้าหมายที่ชัดเจน หรือว่าการที่ รู้จักเลือกที่จะทำอะไรสำคัญก่อนสำคัญหลังเนี่ย อันเนี้ยมันเป็นสามเส้าแรกที่ว่าเป็นการพัฒนาตนเองละ พอเราเริ่มเข้มแข็ง เริ่มที่จะพัฒนาตัวเองได้อย่างนี้แล้วนี่ต่อไปนี่ก็จะสามารถที่จะไปพัฒนาคนอื่นได้ หรือว่าทำให้สังคมนั้นน่ะ มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้ในครอบครัวเรา ในบรรษัทในห้างร้าน ในสังคมต่างๆเนี่ยมันก็พัฒนาไปได้ นะหรือว่าจะเป็นการที่ว่าพัฒนายังไงพัฒนาในด้านของการที่เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคิดแบบวินวินอย่างนี้นะ ไม่ให้ใครแพ้ไม่ให้ใครชนะแต่ว่าชนะทั้งคู่อย่างนี้ นะมัน รู้จักที่จะเลือกทางที่จะมีข้อ สรุปนะตกลงร่วมกันในความเห็นต่าง บางทีเกิดความขัดแย้งในครอบครัวในองค์กรทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเราเห็นต่างไง เราเห็นต่างนะเพราะว่าเราคิดที่จะเอาชนะอย่างเดียว มีแต่ความกล้าแต่ว่าขาดความใส่ใจอย่างเงี้ยนะ บางทีเอาแต่ความใส่ใจแต่ว่าไม่มีความกล้าไม่มีจุดยืนของตัวเองอย่างนี้ วิธีการนี้เขาก็สอนให้เรา รู้จักที่จะ พัฒนานะเปลี่ยนแปลงนะพฤติกรรมเรา นะผสานความแตกต่างนะ ใน3ข้อหลังเนี่ยนะ ใน3ข้อนิสัยหลังเนี่ยนะ และสุดท้ายเลยก็คือข้อที่7เนี่ย มันก็ต้องมีในการพัฒนารับคมเลื่อย รับอาวุธสติปัญญาอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ การ พัฒนาทางด้านสุขภาพร่างกายเรา ให้มันเตรียมพร้อมนะ การที่ มีความคิดนะที่มัน ในเชิง บวกนะในเชิงที่จะพัฒนาตัวเอง การที่มีจิตใจที่รู้จักที่เสียสละ และสุดท้ายการที่มีจิตวิญญาณ นะที่จะ ดำรงอยู่ที่จะเป็นประโยชน์เกื้อกูลนะทั้งประโยชน์ ในเบื้องต้นประโยชน์ในท่ามกลางประโยชน์ในที่สุดอย่างเงี้ย ก็จะคล้ายๆหลักการเกี่ยวกับของพุทธเรานี่แหละพระพุทธเจ้าสอนให้พัฒนา ในสี่ด้านนะ ในกายภวิตตาพัฒนากายนะพัฒนาตาหูจมูกลิ้นกายใจเราเนี่ย ให้มันได้เห็นสิ่งได้ทำสิ่งที่มันเจริญเจริญนะพัฒนาความประพฤติเนี่ยนะศีลภวิตตาเนี่ยให้มันอยู่กับสังคมได้นะ พัฒนาจิตนะ ให้จิตมันมีกำลังให้จิตมันมีคุณภาพให้มีประสิทธิภาพ ในการที่จะดำรงอยู่ถ้าจิตใจมันเศร้าหมองมันถูกกระตุ้นด้วยสิ่งเร้าความโลภความโกรธความหลงอย่างนี้ ก็จะทำให้มันไขว้เขว เมื่อมีสิ่งเร้าอย่างนี้มากระตุ้นตลอดมันก็จะกลายเป็นจิตที่มันไม่มีคุณภาพไง ถ้าจิตเรามันใสมันบริสุทธิ์มันมั่นคงมันคงที่มันตระหนักรู้ได้ อย่างนี้เป็นจิตที่มันมั่นคงเป็นจิตที่มันมีคุณภาพ ก็พัฒนาจิตเรา และสุดท้ายคือพัฒนาปัญญานั่นแหละตัวปัญญาก็จะ เป็นเครื่องพัฒนา จิตวิญญาณเรา จิตก็ไม่ใช่ปัญญาปัญญาก็ไม่ใช่จิตนะแต่ว่าปัญญานั้นเป็นเครื่องพัฒนาจิตเรา เพราะว่าคนเราเกิดมาเราก็ไม่ได้ฉลาดมาตั้งแต่เกิดใช่ไหมล่ะ เราก็ต้องมาศึกษาเรียนรู้กันนี่แหละจากการฟัง จากการคิดแล้วก็จากการลงมือปฏิบัติเนี่ยโดยเฉพาะภาคส่วนของการลงมือปฏิบัตินี่แหละ งั้นเราจะเปลี่ยนนิสัยตัวเองเนี่ย เราเปลี่ยนได้ด้วยการที่เรา นะที่เราคิดและตั้งเป้าหมายเอาไว้นะการเห็นนั่นแหละ การเห็นและการลงมือกระทำ แล้วก็ได้รับผลของการกระทำ เขาบอกว่าถ้าเรา ถ้าเราทำสิ่งเดิมๆเราก็จะได้รับผลเดิมๆนะ ถ้าเราก็ทำสิ่งใหม่เราก็จะได้รับผลลัพธ์ใหม่ เหมือนกัน ถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ย เราเห็นว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ย เราอยากจะให้มันเปลี่ยนเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้นะถ้าเราไม่ลงมือทำ นะ อย่างเรา ทำอะไรผิดพลาดบ่อยๆอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรแสดงว่าเราไม่ได้ พัฒนาตัวเองเลยเนี่ย คนส่วนมากก็จะมองคนอื่น นะชี้นิ้วออกข้างนอกใช่ไหมล่ะ ว่าคนโน้นทำอย่างนี้เพราะอากาศเพราะอาหารเพราะ เราไม่เก่งเพราะโน่นนี่นั่นต่างๆก็พยายาม ที่จะหาสิ่งอื่นมาเป็นเครื่องกลบเกลื่อนนะ แต่การที่จะพัฒนาตัวเองนี่พอเจอปัญหาแล้วเขาก็จะถามตัวเองนะ ว่าแล้วเราทำอะไร ได้บ้าง เราทำอะไรได้บ้าง เราทำอะไร ดีกว่านี้ได้บ้าง เราทำอะไร อีกได้บ้าง มันจะมีแต่คำถามที่มันค้นหาในใจเรา นะหาว่าศักยภาพของเรามันสามารถที่จะรีด ศักยภาพ ของคนออกมาได้อันนี้มันก็เริ่มที่ตัวเรานั่นแหละนะ เริ่มที่ ตัวเรารู้จักที่จะนะตื่นรู้ขึ้นมานะไม่กระทบ ต่อสิ่งเร้านะคือฝึกตั้งแต่มีสติขึ้นมานั่นแหละนะเป็นเบื้องต้นขึ้นมา พอจิตใจมันมีสติมีความงดงามเบ่งบานตระหนักรู้ภายในขึ้นมานะสิ่งเร้าก็ทำอะไรกับเราได้ยากนะเราเลือกได้นะเลือกได้ว่าเราจะ เป็นกับสิ่งเร้าหรือว่าเราจะเห็นมัน เราจะเป็นสุขเป็นทุกข์หรือว่าเราเลือกที่จะ ไม่ทุกข์กับมันก็ได้ นะเลือกที่จะเห็นความสุขเงี้ย คือเราเลือกได้เราไม่เป็นทาสมัน มีความเป็นใหญ่ในตัวเอง มีความเป็นอิสระ ในตัวเองเนี่ย อันนี้เรียกว่าเป็นการพัฒนา ตัวเองในระบบพุทธหรือว่าในระบบที่ ชาวตะวันตกที่เขาค้นพบกันอย่างนี้เนาะซึ่ง ถ้าจะเอามาพูด ภาษา ให้คนสมัยใหม่ฟังเนี่ยมันก็จะได้ออกมาในลักษณะนี้ มันไม่ได้แคบตีบตันในมุมมองของด้านความเชื่อ นะทางด้านต่างๆเพราะว่าคนทุกวันนี้นี่ก็ ห่างเหิน นะจากความเชื่อเหล่านี้เยอะนะถ้าเรา เอามาพัฒนาตัวเราได้พัฒนาองค์กรได้อย่างเงี้ยมันก็อยู่ให้เขา เห็นให้เขาได้สัมผัส นะเราพัฒนาตัวเองได้ปุ๊บนะคนอื่นรอบข้างนะมันก็พัฒนาตนตามไปด้วย อันนี้เรียกว่าเป็นสิ่งที่เรานั้น ควรตระหนักรู้นะแล้วก็เข้าถึง ในการที่เราตื่นมาแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยเราจะใส่อะไรลงไปในโถเรา ใส่หินก้อนเล็กหรือว่าหินก้อนใหญ่ลงไป พัฒนาตัวเองศักยภาพเราเนี่ย ดึงรีดนะสิ่งเหล่านี้ออกมานะ ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนั่นเองเนาะ ก็ฝากพวกเราเอาไว้